สวัสดี เอฟ ซี นะครับช่องครูเที่ยงนะครับผมช่องครูเที่ยง and ครูอ้อน Channel หรือว่าครูเที่ยงครูอ้อนแฟนเพจนะครับ มื้อนี้นะครับมาแกะกล่องนะครับสั่ง อันนี้ได้คีย์บอร์ด เอ่อมือสองมานะครับ อ่า CASIO ยังล่ะ เอ็ม เอ หนึ่งห้าศูนย์บ่ครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับ มาแกะกล่องกันเลยนะครับอันนี้วันที่ยี่สิบเลยล่ะยี่สิบแปดนะครับผม ยี่สิบแปดเมษา เดี๋ยวแกะเบิ่ง พร้อมๆกันครับผมจะเป็นยังไง นะครับ เป็นจังไดเนาะ เรามาดูกันเลยนะครับ เวลามองเปิดมันอยู่มองได้บัน ชึบ มีคนห่อมาให้นะครับ ห่อมาให้ อย่างดี ส่งมาจากกรุงเทพครับผม ส่งมาจากกรุงเทพ เป็นคีย์บอร์ดก็ได้ละสามสิบ สี่สิบเก้าคีย์บ่เนี่ยมาเบิ่งครับผม นี่เอามาแล้วนะครับพระเอกของเรานะครับ มาเบิ่งมีอะแดปเตอร์เอาเป็นแถวอะแดปเตอร์มาให้พร้อม มีถุงพร้อมครับถุงกลม เอาไว้ใส่พินเอาไว้จะแพ็คพิน เอาไว้จะแพ็คพินต่อไป เออเขาทาเขาทา เขาทา ว่าจะได้ยินเสียงนะครับว่าเสียงเขาสไตล์เขาจะมาเล่นแห่กลองยาวนี่มันจะเป็นยังไง เอามาลองเบิ่งเนาะ ไม่ลองไม่รู้คือเป็นว่า แบบนี้เพื่อสนใจกับมือหนึ่งมีนะครับเด้อสามพันเก้านะครับรุ่นนี้ครับสามพันเก้าร้อยบาทเป็นมือหนึ่งนะครับ แต่ตัวนี้ก็ ขายบ่ฮอดสามพันนะครับ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามา ครับเดี๋ยวฟังเสียงเบิ่งสิเป็นจั่งใด แกะจั่งใดล่ะมัน เคยแต่ฮอนะครับเคยแต่ฮอส่ง บ่ค่อยอันนี้ แกะเลยนะครับ ฉีกเลยนะครับ ตัวนี้ชื่อว่า เอ็ม เอ เอ็ม เอ หนึ่งห้าศูนย์เดี๋ยวเฮ็ดคลิปไอ้ เล่นอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้จะเป็นคลิปแกะกล่อง อ่ามาฟังเสียงเบื้องต้นนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับคลิปนี้ คลิปแกะกล่อง unbox นะครับ unbox ก็ว่าได้ นี่ เป็นมือสองนะครับเด้อครูเที่ยงซื้อมาเป็นมือสองมือมือหนึ่งครับ แต่ว่าก็สิมาเบิ่งว่าเขา เอ่อสไตล์ของ สไตล์ของสายแห่เนาะนะครับแต่สไตล์ของครูเที่ยงคือสไตล์ สายแห่สาย กลองยาวสายสไตล์หมอลำ นะครับเอาไปเล่นแห่กลองยาวหรือว่าไปเล่นแบบ อันนี้ครับจะเน้นเสียงออร์แกนเน้นเสียงหมู่นี้ไปนะครับ โอ้สภาพสภาพซื้อว่าสวยมากนะครับ นี่ สภาพสวยมากๆเอาฟังเสียงครับบาย เพิ่นเอานี่ซับริมมาพร้อม ประมาณ อันนี้ถ้าเทียบกันกับไอ เดี๋ยวเด้อ เทียบกันกับตัว เอส เอ หกห้า ที่กูเสียงเคยรีวิวนี่ก็สิ อ่า ตัวนี้สิใหญ่กว่า นะครับสิริมริมริมหลายกว่านะครับนี่มาเบิ่งครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้จะริมหลายกว่าหน่อยนึง ริมหลายกว่า octave octave หนึ่งบอก เออ octave หนึ่งนะครับ ตัวนี้มีอยู่หนึ่งสองสาม octave อันนี้มีอยู่หนึ่งสองสามสี่อันนี้มีสี่ octave นะครับ หน้าจอครับเป็นหน้าจอ แอล อี ดี คือกันครับ แต่ว่าตัวนี้หน้าจอใหญ่กว่ามี อ่าสอง สองกุญแจนะครับนี่ หน้าจอจะเป็นกุญแจฟากับกุญแจซอนนะครับ ตัวนี้ นี่เป็นปุ่มปุ่มปิดเปิดนะครับ อันนี้เป็นปุ่มปิดเปิดนี่เป็น volume เนาะ นะครับ อันนี้เป็น volume แต่เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ ผม <laughs> เป็นอันนี้จะเป็นภาษาญี่ปุ่นเดี๋ยวสิมาเฮ็ดคลิปรีวิวเสียงอีกทีนึงแต่ว่าตัวนี้จะเป็นรีวิวแกะกล่องนะครับ นี่นะครับ มี MIDI ด้วยนะครับ ผม มีช่อง MIDI ด้วยนะครับสำหรับเฮ็ดเพลงก็ได้นะครับ แล้วก็มี output มาให้เลยนะครับ ผมมี output มาให้เลยนะครับ มาฟังเสียงครับเดี๋ยวอะแดปเตอร์เสร็จแล้วครับ อะแดปเตอร์อาจจะเป็นอะแดปเตอร์อะแดปเตอร์เทียบนะครับน่าจะเป็นอะแดปเตอร์ของ Casio โดยตรงนะครับแม่นี่ดีนะครับ เป็นอะแดปเตอร์เทียบนะครับ อะแดปเตอร์เทียบน่าจะอยู่ที่ สิบ เก้าโวลต์นะครับเก้าโวลต์นะครับเก้าโวลต์ นี่เป็นเก้าโวลต์เนาะเดี๋ยวมาฟังเสียงครับ มาฟังเสียงเบื้องต้น <laughs> เอาแบบ มาฟังเสียงก่อนว่ามีเสียงอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวจะเห็นคลิปรีวิวอีกคลิปหนึ่งนะครับเด้อ ท่านใดบ่ท่านได้ติดตามลองกดติดตามไว้นะครับ นี่เราก็มาเสียบอะแดปเตอร์ฟึบนี่ หน้าจอบ่ได้เป็นหน้าจอไฟด้วยครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเอาบินมาวาง มันจะได้สูงขึ้นอีกจักหน่อยนะครับนี่ นะครับ จะได้สูงอีกจักหน่อยเนาะ ปึ๊บนะครับเห็นเบิร์โตป่ะครับเดี๋ยวย่อแล้วนะ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้ นะครับ อ่าแสงยังขึ้นนะครับ ประมาณนี้ อ่าอาจจะประมาณ นี่จะ อ่านะครับผม อันนี้จะเลือกเสียงจะยุ่งเลยเนาะเสียง อ่าอันนี้อันนี้คุณยังใช้วิธีการบวกแล้วกันนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับศูนย์หนึ่งอันนี้จะเป็นศูนย์หนึ่ง นะครับเสียงเอียงบูดแล้วครับนี่ <laughs> ภาษาญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยว อันนี้เสียงเอียง ศูนย์สามศูนย์สี่ นี่ก็ลบ อ่านี่อันนี้พ่นเสียงนะครับพ่นเสียงก็ติดกดลบ นะครับอันนี้ก็ตัว อันนี้เป็นซีปุ่มกลอง อ่ามีกลองพร้อมนะครับ อ่าอันนี้เป็นกลองนะครับมีกลองในตัวพร้อม อ่านะ ส่วน เราจะหาเสียงที่ เหมาะกับสายแห่เรากัน อันนี้ศูนย์เจ็ดนะครับ ศูนย์แปด นี่ศูนย์แปดศูนย์เก้า อันนี้จะไม่มีทัชชิงนะครับเด้อไม่มีทัชชิง ดังแห้งกดคอยกับดังแห้งไปเลย อ่าอันนี้จะเป็น อันนี้เป็นออร์แกนนะครับออร์แกน ออร์แกนที่ นี่ศูนย์ไหนล่ะนี่จังหวัดไหนล่ะสิบสองนะครับจังหวัดที่สิบสอง ต่อไป สามต่อไปสิบสี่ ต่อไปสิบห้า ห้าสิบเสียงนะครับห้าสิบเสียง ต่อไปสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด อ่ายี่สิบเอ็ดไปยี่เอ่อ ยี่สิบเท่าไหร่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด อ่าต่อไปยี่สิบฟังเสียงนะครับยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด ต่อไป สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า แล้วข้อดีก็มีข้อดีคือมันจะขึ้นโน้ตให้นะครับ มันจะขึ้นโน้ตแล้วกดนะครับมันจะขึ้นโน้ตขึ้นมาบอก เดี๋ยวว่าลูป สามสิบหก คือไฟมาพอเลยให้จังเลย ดังจัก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  สามสิบเจ็ด สามสิบแปดสามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า สี่สิบเก้าเป็นเสียงกลอง อ่าอันนี้เป็นเสียงกลองนะครับ อันนี้เป็นปุ่มนี่อย่างอันนี้เป็นปุ่ม transpose บอกเขาจังไง เดี๋ยวกลับมาเสียง ก็มันจะเป็นโนเหมือนเดิม อ่าอันนี้เป็นอันนี้เป็นปุ่ม transpose นะครับโอ้ดูหน่อยๆ transpose เลยครับ transpose คือเขาเล่นคีย์เขาเล่น D minor ใช่ครับ เขา transpose ปุ๊บมันก็จะกลายเป็น บวกหนึ่งมันก็จะขึ้นมาเป็น E flat แต่เขาที่เขาเล่นอยู่ E minor ใช่นะครับอันนี้คือเรียกว่า transpose เนาะ อันนี้เป็นอย่างเนาะ อันนี้ accom เป็นเอา volume ของ accom กดมาเลยล่ะจังสิเกิดอันนี้ accom มันกดมาเลย อ๋อเดี๋ยวนะ ตัวนี้เป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับผม <laughs> อันนี้ มีเพลงมี demo พร้อม นะครับ demo มี demo ตรงนี้นะครับ อ่ามีเสียงไหนหรอแกมัน เดี๋ยวเด้อ อันนี้ rhythm นะครับนี่ปุ่ม rhythm rhythm น่าจะเป็น อ่า ตรงนี้นะครับ rhythm มันจะสามสิบเสียงตรงนี้ นะครับผม อ่ามีจังหวะแน่ๆ อ่า มีสามสิบเสียงนะครับอันนี้จะเป็น จังหวะ อันนี้เป็นจังหวะนะครับอันนี้จะเป็นเพลงอาจจะเป็นเพลง เพลงที่เขาไอ้ติดมาในเครื่องเป็นเพลงพวก demo นะครับนี่นี่เดี๋ยวลองเบิ่งฟังเบิ่ง อ่า อันนี้ อ่าอันนี้ไป อ่าอันนี้เป็นเพลงครับ อันนี้จะเป็นเพลงเนาะเขาบ่ใครได้ใส่แล้วเนาะเขาก็สิใส่อยู่ ครับ จะเป็นน้ำเสียงไฟบ่พอน้ำส่วนหนึ่ง ตัวนี้ใส่ถ่านได้นะครับเดี๋ยวเด้อ ใส่ถ่านได้นะใส่ถ่านมาบ่ ถ่านนี้เนี่ยจะเป็น ถ่านใส่ ถ่าน ถ่านไซส์ C นะครับ ถ่านใส่ C เนาะเป็นใส่ได้ก็อาจจะบ่บ่คุ้มปานใด ครับถ่านไซส์ C นะครับ นี้ เอ่อเก้าโวลต์นะครับเก้าโวลต์ ครับเสียงกะถือว่าใส่ได้นะครับสำหรับไว้ฝึกเนาะไว้ให้ลูกให้หลานได้เล่นนะครับถ้าใดอยากได้กะติดต่อเข้ามาได้นะครับบ่ฮอด สามพัน ครับผม เดี๋ยวลองเบิ่งว่ามันสิอยู่ประมาณใดนะครับ ประมาณ โอเคทำไม เสียงออกแกนเสียงกลองยาวกันไหนอยู่วะนี่มั้ง ครับผมกสิประมาณนี้นะครับผมสำหรับ <laughs> CASIO น้อยนะครับ คีย์บอร์ดน้อยนะครับ CASIO MA หนึ่งห้าศูนย์ นะครับผมของครูเที่ยงรีวิวแกะกล่องมือนี้เดี๋ยวเขาสิไปต่อใส่ไอ้ เครื่องเสียงแล้วก็ลองสิรีวิวใส่จังหวะกลองยาวเบิ่งนะครับเนาะฝากกดติดตามด้วยนะครับถ้าได้สนใจต้องโทรเข้ามาเบิ่งนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้านะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ห้าครับผมขอบคุณครับ